สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาไปทานซูชิร้านอร่อยที่ย่านนิชินารินะคะ ย่านนิชินาริของที่โอซาก้าเนี่ย คนญี่ปุ่นจะบอกว่าเป็นเหมือน dark side ของโอซาก้านะ คือจะมีพวกยากุซ่าน่ากลัว มี homeless เยอะอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าร้านซูชิอันนี้นี่คือทีเด็ดมากๆเลยนะคะ เป็นร้านซูชิที่แบบ local มากๆเลยนะคะ แล้วก็อร่อยสุดๆเลยด้วย ราคาก็น่ารักนะคะ ตอนที่เรามาคือนั่งแท็กซี่มาแล้วก็มาลงที่ร้านนี้เลยนะคะ เพื่อนญี่ปุ่นบอกว่าไม่อยากเดินแถวนี้เยอะนะคะ กลัว แต่จริงๆเราเดินก็รู้สึกว่าไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะสำหรับคนไทยอะเนาะ แต่ว่าคนญี่ปุ่นเองเขาบอกว่าตอนกลางคืนก็ไม่อยากมาแถวนี้นะคะ ผู้หญิงก็อย่ามาคนเดียวนะคะ แต่ซูชินี่คือเด็ดจริงๆ อันนี้เป็นเทมปุระ ผักค่ะ มี asparagus แล้วก็ข้าวโพด ส่วนนี้เป็น oyster โฮตาเตะปลาต่างๆ คือฟินมากนะคะ ร้านนี้ปกติจะไม่รับจองนะคะ ต้องมายืนต่อคิวหน้าร้านค่ะ แต่เรามาค่อนข้างดึกแล้วนะ เหมือนเป็นกลุ่มสุดท้ายที่ได้เข้ามาทานนะคะ ก็เลยไม่ต้องต่อคิวค่ะ แต่ละชิ้นคือดีงามมากๆเลยนะคะ ความสดนี่คือแบบอย่างฟิน ถ้าเกิดว่าต้องมาต่อคิวก็ถือว่าคุ้มนะร้านเนี้ย คือรสชาติความสด ราคา เชฟการปั้นทุกอย่างคือเลิศมาก อันนี้เป็นปลาไหลนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศร้าน คุยกันเจ้าของร้านใจดีมากเลย ก็เลยเอาซูชิ เอ้ยไม่ใช่ เอาเชอรี่มาให้ทานฟรีนะคะ ทานเสร็จก็เดินสำรวจแถวนี้นิดหน่อยนะคะ วันนี้มากับเพื่อนฝรั่งค่ะ เพื่อนฝรั่งเขาอยากจะลองเล่นปาจิงโกะดูนะคะ ก็เลยจะลองเข้าไปในที่เล่นปาจิงโกะกันนะ แล้วก็มีเพื่อนญี่ปุ่นมาด้วยค่ะ ก็จะให้เขาสอนว่ามันเล่นยังไง เพราะถ้าเกิดว่ามาเองก็คงไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงเนาะ แต่จริงๆคือถึงเขาจะบอกวิธีเล่นแต่ก็ ไม่เข้าใจอยู่ดีนะคะ ว่าหยอดตังไปเพื่อนหยอดไป 4,000 เยนแป๊บเดียวหายเรียบ คือเหมือนกับว่าเป็นตู้ดูดเงินนะคะ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ เหมือนมีภาพการ์ตูนวิ่งๆ แล้วก็เราก็เลยไปลองเครื่องเล่นสล็อตกันนะคะ คือเราก็ดูเพื่อนเล่นนะคะ ก็ไม่เห็นมีใครได้ตังค์เหมือนกันนะคะ เราก็เลยขอเขาแบบว่าลองกดดูบ้างนะคะ พอถูกแบบเหมือนมันเรียงกันอะมันก็ไม่เห็นมีรางวัลอะไรเลยอะสรุปว่า หยอดตังไปเหมือนจะเสียตังค์ฟรีนะคะ รวมๆกันนี่เสีย เพื่อนญี่ปุ่นเสียไป 4,000 เพื่อนฝรั่งน่าจะเสียไปแบบ 2-3,000 เยนนะ หลายบาทอยู่นะ ไม่ได้อะไรเลย สู้เอาตังค์ไปเล่นเกมแบบ เกมยิงๆตู้สติกเกอร์ยังสนุกกว่าเลยนะคะ สรุปเราก็คือไม่ get อยู่ดีว่าปาจิงโกะกับสล็อตมันเล่นยังไงนะคะ เราถามเพื่อนญี่ปุ่นว่าแบบ เขาเล่นกันทำไมหรออะไรเงี้ยมันสนุกตรงไหนหรอเพื่อนญี่ปุ่นก็ยังงงๆเหมือนกันนะคะบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสนุกตรงไหนเหมือนกับว่าแบบ มาเล่นแก้เบื่อให้เสียเงินเล่นอะไรอย่างงี้มั้งคะ อันนี้เราก็พยายามแบบว่า ลองเล่นลองกดดูนะคะก็ไม่เข้าใจอะว่าแต่ละปุ่มมันคืออะไรพอมันได้เรียงกันมันก็ไม่เห็นมีรางวัลอะไรเลยอะ ก็เลยแบบว่าเดินดูเล่นๆนะคะหน้าตาดีไซน์ของตู้คือเขาทำน่ารักนะแบบกราฟิกการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นแบบเหมือนสาวเซ็กซี่นิดนึงสไตล์แบบไปเที่ยวทะเลนะคะก็เดินเล่นกันต่อนะคะย่านนี้คือแบบเพื่อนจะพาไปดูเขาบอกว่าเป็นย่าน local มากๆนะคะคือเดินไปตกใจมากคือเป็นย่านที่แบบผู้ชายเขาน่าจะมากันอะไรอย่างเงี้ยมีสาวๆนั่งเรียงๆกันนะคะแต่เราเป็นผู้หญิงไปเขาก็จะเอามือปิดหน้านะ แค่เดินผ่านเฉยๆนะคะเขาพามาดูว่าแบบมันมีอะไรบ้างแถวนี้เนาะ เดินแถวนี้เสร็จนะคะก็เดี๋ยวเริ่มหิวค่ะว่าจะไปทานราเมงกันต่อนะคะแถวย่านนัมบะค่ะเพื่อนญี่ปุ่นพามาร้านราเมงมังกรนะคะเขาบอกว่าร้านนี้เขาชอบคือ feel เหมือนแบบอาหารคนเมาอ่ะเราว่าก็รสชาติก็อร่อยดีนะคะพอได้อยู่ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นร้านนี้ก็ลองไปชิมกันได้นะคะ คือ feel ตอนกินเหมือนแบบนึกออกปะ after party เสร็จปุ๊บต้องมากิน บะหมี่หมูแดงอะไรประมาณนั้นอะเขาก็จะมีกิมจิให้เราคีบเองใส่ชามได้เลยนะคะ ในร้านนี้คือมีคนทำคนเดียวเลยนะคะเป็นคุณพี่แขกเสื้อสีส้มคนนั้นน้ำก็จะเป็น feel แบบข้นๆนิดนึงนะคะ รสชาติแบบจัดจ้านอยู่ เช้าวันนี้นะคะก็ทานอุด้งค่ะแล้วก็มีซูชิที่ซื้อมาจากร้านซูชิที่นิชินารินะคะเป็น take away ค่ะทานคู่กับอุด้งฟินมากอร่อยมากเลยนะคะ เป็น feel เหมือนแบบเป็น roll นะ กินตอนเช้านี่คือรู้สึกสดชื่นมากอันนี้เป็นอาหารของแขกที่โรงแรมนะคะแอบถ่ายมาดูน่ากินมากเลย เป็น feel ข้าวแล้วก็เนื้อผัดนะคะ วันนี้ว่างๆนะคะก็เลยขับรถออกมาเองค่ะจะไปตะเวน cafe hopping กันในเมืองนะคะแถวแถวย่านโอซาก้า station ค่ะ มาที่จอดรถก็จ่ายเงินค่าที่จอดรถก่อนนะ โชคดีมากเลยได้ที่จอด VIP หน้าร้านเลยนะคะ ร้านเค้กร้านนี้คือกำลังดังนะคะดังในพวกแบบ IG TikTok ของคนญี่ปุ่นนะคะต้องต่อคิวก็เลยเดินเล่นแถวๆนี้แป๊บนึง ให้ดูบรรยากาศหน้าร้านนะคะ ร้านนี้คือจะเป็นเค้กเหมือนมีเชฟหลายๆคนทำเค้กแต่ละชนิดมาแล้วก็แบบมาขายรวมกันอะไรอย่างเงี้ย อร่อยอร่อยน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยเขาก็จะมีรูปติดนะคะว่าเค้กชิ้นนี้เชฟท่านไหนเป็นคนทำอะไรแบบนี้นะ น่าทานมากๆ สามารถนั่งทานที่ร้านแล้วก็ take away ได้นะคะ ลูกค้าที่มาส่วนมากก็เป็นสาวๆ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย มีครัวด้านในให้เห็นวิธีการทำด้วยนะคะ นี่ก็จะมีรูป แล้วก็มีขนมชิ้นต่างๆ เค้กต่างๆ ดูดีสุดๆเลย ทุกชิ้นเลือกไม่ถูกเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบกล่องๆนะคะ ซื้อเลมอนเค้กมา อร่อยมาก
เลมอนเค้กนี่อร่อยโคตรโคตรเลยค่ะ อร่อยมาก อร่อยมากๆ
มาต่อกันอีกที่หนึ่งนะคะ ที่นี่จะเป็นลักษณะเหมือนตึกเก่านะ แล้วก็จะมีร้านวินเทจวินเทจข้างในน่ารักน่ารักหลายๆร้านนะคะ มีทั้งร้านอาหาร คาเฟ่ ร้านกล้อง บาร์ต่างๆนะคะ feel ตึกจะคล้ายๆกับเป็นตึกออฟฟิศนะ แต่ว่ามีอะไรน่ารักน่ารักเยอะเลย นี่เป็นร้านกล้องค่ะ Polaroid SF70 ตึกก็จะดูแบบมีความแบบย้อนยุคนะคะ อันนี้เป็นลักษณะเหมือนเป็นบาร์ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันแต่น่าจะเปิดตอนกลางคืนนะ มีร้านอาหาร แล้วก็เราจะมาร้านนี้ค่ะ เป็นคาเฟ่สไตล์แบบย้อนยุคน่ารักน่ารักนะคะ ข้างในตกแต่งแบบสวยมากเลยอะ เราชอบร้าน feel แบบวินเทจที่มีการแบบตกแต่งอะไร feel นี้มากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเข้ามาทานด้วยกันนะคะ feel เหมือนแบบโรงแรม gen เก่าๆอะไรของไทยก็จะเป็นแนวๆนี้เนาะ เดี๋ยวที่จะสั่งก็จะเป็นกาแฟแล้วก็แซนด์วิชเนื้อค่ะ แต่ละมุมคือสวยมาก เห็นแล้วแบบน่ามาถ่าย photoshoot มากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เราสั่งนะคะ เป็นกาแฟดำค่ะ แล้วก็แซนด์วิชเนื้อนะคะ รสชาติก็กลางๆนะคะ ไม่ได้แบบ peak อะไรมาก แต่ว่าชอบการตกแต่ง คนที่นั่งก็มีทั้งแบบวัยรุ่นวัยทำงานนะ บางทีก็นั่งคุยนั่งอะไรกัน ในร้านสามารถสูบบุหรี่ได้ด้วยอะ ร้านสวยเนาะ กระจกก็จะมีการแบบว่าตกแต่ง กลับมาบ้านนะคะ เค้กที่ซื้อกลับมาก็มาแบ่งที่บ้านทานด้วยกันนะคะ อร่อย แนะนำ ค่ำนี้ก็จบที่อิซากายะแถวบ้านนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย